สวัสดีครับ จากร้าน วุดซาวด์ดีไซน์ นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับตัว Toyota เวลไฟร์ นะครับ ปี 2016 นะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นเป็นหน้ากากตรงรุ่นนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็จะมีขนาด จออยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ พร้อมกับการติดตั้งตัวกล้อง 360 องศาก็คือกล้องรอบคันนะครับ การทำงานนะครับก็ จะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ จะเห็นมุมมองจากด้านหลังตัวรถนะครับ ซ้าย และขวานะครับ แล้วก็ตอนปิดไฟเลี้ยวก็จะมีจังหวะ delay นะครับ delay คือจะให้เราเห็นภาพจากด้านหน้านะครับ แล้วก็จะตัดเข้าไปเองนะครับ ก็รายละเอียดของกล้องรอบคันนะครับ เดี๋ยวพาไปดู เราสามารถ แตะที่จอแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นรูป 3D นะครับ สามารถเปลี่ยนรุ่นรถได้นะครับ เปลี่ยนรูปรถตัวนี้ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสี แล้วก็สามารถใส่ป้ายทะเบียน ตรงนี้เข้าไปได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ตรง และสมจริงกับตัวรถ นะครับ อีกหนึ่ง option ก็คือ เปิดประตูหน้านะครับ ก็จะเป็นภาพที่เป็นแบบ 3 มิติหรือว่า 3D นะครับ เห็นไหมครับ นี่ประตูหน้านะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวประตูสไลด์ด้านหลังนะครับ สวยงามแล้วก็ ล้ำมากๆนะครับ สามารถทำได้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองปิดนะครับ ลองปิดประตูหน้านะครับ นี่คือกล้องรอบคันแบบ 3D นะครับ อีกหนึ่งมุมมองก็จะเป็นมุมมองด้านหน้านะครับ ที่เราสามารถ กดที่ตัวจอได้เลยนะครับ หน้าหลังนะครับ มุมซ้าย มุมขวา แล้วก็มุมรอบข้าง นะครับ เราก็สามารถ มากดที่ตัว รูปรถตัวนี้ได้ทีหนึ่งนะครับ ว่า เราต้องการดูมุมไหน นะครับ เฉียงหน้า เฉียงหลังนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือเป็น กล้อง 4 จุดรอบคันแล้วยังเป็นแบบ บันทึก ด้วยนะครับ บันทึกในที่นี้ก็คือตัว บันทึกเหตุการณ์นะครับ ซึ่งเรา ติดตั้งตำแหน่ง ทั้งหมด 4 จุดรอบคันนะครับ หน้าหลังแล้วก็ซ้ายขวาใต้กระจกนะครับ อีกหนึ่ง option ก็คือสามารถดู YouTube ได้นะครับ จอรุ่นนี้ดู YouTube ได้ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นตัว Apple CarPlay นะครับ เสียบสายเข้ากับตัวรถได้เลยนะครับ Google Map ก็ใช้งานได้นะครับ จริงๆ เดี๋ยวจะมี Netflix นะครับ วันนี้เราจะต้องลงโปรแกรมให้ลูกค้าครับ ก็เวลาถอยหลังนะครับ ก็จะมีเส้นบอกระยะนะครับ เส้นตัวนี้ก็จะหมุนโค้งตามพวงมาลัยนะครับ เราหมุนซ้ายนะครับ อันนี้คือใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนรถ นี่นะครับ เส้นก็จะไม่ได้มีแค่ด้านหลังนะครับ เส้นบอกระยะก็จะมีทั้งด้านหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ซ้ายนะครับ ล้ำมากๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูการติดตั้งนะครับ หรือว่าตำแหน่งติดตั้งตัวกล้องนะครับ ก็ ทั้งหมดจะมี 4 จุดนะครับ มีด้านหน้ากระจัง 1 จุดนะครับ ติดตั้งตำแหน่งนี้นะครับ 1 จุดนะครับ แล้วก็ใต้กระจกนะครับ ใต้กระจกของคู่หน้ามองข้างทั้งซ้ายขวานะครับ ชิ้นนี้เราจะไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ คันนี้ได้มีการเปลี่ยนตัวนี้เข้าไป เปลี่ยนชิ้นสีดำใต้ล่างนะครับ เป็นแบบตรงรุ่นนะครับของ Alphard Vellfire ปี 2015-16 นะครับ ก็ไม่ต้องเสียชิ้นเดิมนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะ อีกหนึ่งตำแหน่งก็จะเป็นท้ายรถนะครับ ตั้งบนแผ่นป้ายทะเบียน ก็เป็นตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่ต้องแปลง ไม่ต้องเจาะยึดอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เข้ารูน็อตเดิมก็ขอบคุณพี่ตู่เซอร์วิสด้วยนะครับ เต็นท์รถเพิ่มสิน ระบบจอเพดานและพวงมาลัย control ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะครับ จอ Android ของเราจะมีระบบ Optical Output นะครับสำหรับบางคนหรืออนาคตต้องการติดตั้งเครื่องเสียงเข้าไป เสียงก็จะดีกว่านะครับ สนใจติดตั้งก็ติดต่อได้เลยนะครับวุฒิซาวดีไซน์สุขาภิบาล 5 ซอย 58 นะครับ เขตสายไหมกทมนะครับผม ติดต่อได้ที่เบอร์ 0624301000 นะครับ ขอบคุณครับ